สวัสดีครับแฟนมวยที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวิเคราะห์ก่อนชกแบบเจาะลึกที่ทุกคนรอคอย มองมุมมวยครับ ผมยอดครับ และผมเล็กครับพี่ยอด กลับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์เจาะลึกมวยไทยเจ็ดสี แบบโคตรมันล่วงหน้าก่อนชกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เป็นคิวของศึกแห่งศักดิ์ศรีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โอ้โห น้องเล็กครับ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าแฟนมวยทั่วประเทศจะได้ดูมวยที่จัดมาให้ครบทุกรสชาติจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย มวยเกมสั้นปะทะเกมยาว และที่สำคัญ คู่เอกเป็นการล้างตาที่ทุกคนอยากดูมากที่สุดครับ แค่ฟังพี่ยอดโปรยหัว ก็ทำเอาผมขนลุกแล้วครับ งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มเจาะลึกกันที่คู่แรกของรายการกันเลยดีกว่าครับ เปิดหัวคู่แรกมาก็เจอกันเลยครับ มวยต่างศึกต่างสาย ฝ่ายแดง ทีมผ้าเบรกคอมแพคเป็นมวยเจ้าบ้านจากสายเกียรติเพชร จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน มรกตดำสอเปรียมบุตร มวยฟอร์มสดจากสายเพชรยินดีของเสี่ยโบ๊ทครับ น้องเล็กครับคำว่ามวยฟอร์มสดนี่สดขนาดไหนครับ สดมากเลยครับพี่ยอด มรกตดำนี่ฟอร์มร้อนแรง ชนะต่อเนื่องมา สี่ ไฟต์ติดเลย แต่มันมีจุดสังเกตสำคัญที่แฟนมวยต้องจับตาดูให้ดีเลยนะครับ จุดไหนครับ ผมว่าฟอร์มดีขนาดนี้น่าจะมั่นใจมาเต็มร้อยนะ ความมั่นใจมีแน่ครับพี่ยอด แต่ชัยชนะทั้ง สี่ ไฟต์ของมรกตดำเกิดขึ้นที่เวทีรังสิต ซึ่งเป็นการชกตอนกลางคืนทั้งหมด ไฟต์นี้ต้องข้ามวิกมาต่อยช่องเจ็ดสี ซึ่งเป็นตอนกลางวัน อากาศก็ร้อน บรรยากาศก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คือคำถามใหญ่เลยว่า ร่างกายจะปรับตัวได้ทันไหม จะมีแรงเหมือนที่เคยต่อยตอนกลางคืนหรือเปล่า ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับนักมวย โดยเฉพาะมวยที่ใช้แรงเยอะๆ แล้วเรื่องรูปร่างล่ะครับน้องเล็ก ใครได้เปรียบเสียเปรียบกันบ้างครับ เรื่องนี้ชัดเจนเลยครับ ฝ่ายแดง ทีมผ้าเบรกคอมแพคได้เปรียบเต็มๆจากข้อมูล ทีมเป็นมวยรุ่นพี่อยู่ หนึ่ง ปี สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน ขณะที่มรกตดำสูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน วันชกขึ้นไปบนเวที เราจะเห็นเลยว่าทีมสูงยาวใหญ่กว่าแน่นอน แถมน้ำหนักปล่อยยังหนักกว่าประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมอีกด้วยครับ โอ้โห ได้เปรียบทั้งส่วนสูง ความหนา แถมยังเป็นเจ้าบ้านอีก แล้วพอมาดูสไตล์การชก มันจะส่งผลยังไงครับ ส่งผลเยอะมากครับ เพราะทีมเป็นมวยซ้าย ฝีมือจัดจ้าน อาวุธเด็ดคือแข้งซ้ายขับศอกซ้ายที่ทั้งหนักและคม ในขณะที่มรกตดำเป็นมวยเข่าอาชีพ สไตล์คือต้องเดินถึงตัว เดินปล้ำตีเข่าอย่างเดียว ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ มวยเข่าตัวเล็กกว่าอย่างมรกตดำจะต้องฝ่าดงแข้งเข้ามา เพื่อจะจับตีเข่ามวยฝีมือตัวใหญ่กว่า ที่สูงยาวกว่า มันคือการเดินเข้าไปรับแข้งซ้ายกับศอกซ้ายชัดๆเลยครับ ทางมวยมันเสียเปรียบกันมากครับ เรียกได้ว่าเสียเปรียบทุกประตูเลยนะครับ ทั้งรูปร่าง บรรยากาศเวที และทางมวย และแบบนี้พี่ยอดมองว่าเกมจะออกมาเป็นแบบไหนครับ ผมมองว่า ทีมผ้าเบรกคอมแพคจะอาศัยความได้เปรียบทุกอย่างที่ว่ามา เป็นฝ่ายคุมเกมไว้ได้หมด คอยดักเตะซ้าย ดักฟันศอกซ้าย ไม่ให้มรกตดำเข้าถึงตัวได้ง่าย ๆ ยิ่งเบียดกันไปนานๆ มรกตดำที่ตัวเล็กกว่า และไม่ชินกับเวทีกลางวัน อาจจะมียุบมีย่นให้เห็น ผมจึงมองว่าทีมมีโอกาสชนะคะแนนไปได้แบบขาดลอย หรือถ้ามรกตดำเดินเข้าไปแบบไม่ระวัง มีจังหวะบวกศอกคมๆ อาจจะถึงนับน็อกได้เลยครับ มาถึงคู่ที่สองครับ คู่นี้เป็นมวยคนละขั้วอย่างสิ้นเชิง เกมต้นปะทะเกมยาว ของแท้เลยครับ ฝ่ายแดงกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ นี่คือมวยเกมปลาย ขวัญใจท่านรองเลยครับ ยิ่งชกยิ่งแกร่ง แต่ต้นๆจะเร่งไม่ค่อยขึ้นครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงิน เพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน คนนี้ฉายา จอมนกยกสองเลยใช่ไหมครับ ผมได้ยินชื่อเสียงมาหนาหูมาก ถูกต้อง อันตรายสุดๆ โดยเฉพาะยกที่สอง สถิติสามไฟต์หลังสุดของเพชรนิพนธ์คือ ชนะน็อกคู่ต่อสู้ในยกที่สองมาทั้งหมด เขาเป็นมวยเข่าก็จริง แต่มีศอกขวาที่ฟันได้คมและแรงมากๆ แถมยังได้เปรียบรูปร่างชัดเจน เพชรนิพนธ์สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ส่วนกัปตันสูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ ที่สำคัญผมได้ยินมาว่ากระดูกมวยก็ต่างกันเยอะเหรอครับ ต่างกันลิบลับเลยครับ นี่คืออีกหนึ่งจุดชี้ขาดเลยเหรอครับ กัปตันเป็นมวยหนุ่มที่ยังชกไม่เยอะ ผ่านมวยมาประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครั้งเท่านั้นเอง แต่เพชรนิพนธ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว เจ็ดสิบแปดสิบ ครั้ง ประสบการณ์บนเวทีเหนือกว่าหลายขุมเลยครับ โอ้โห ข้อมูลฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งรูปร่าง ประสบการณ์ แถมยังมีหมัดเด็ดปิดเกมเร็วอีก แบบนี้มันคือบทพิสูจน์ของกัปตันเลยนะว่า จะวางแผนการชกยังไง จะเอาตัวรอดจากยกอันตรายอย่างยกที่สองไปได้ยังไง ถ้าผ่านไปได้นี่ หนังคนละม้วนเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องเลยครับ นี่คือหัวใจของมวยคู่นี้เลย ถ้าเพชรนิพนธ์ปิดเกมไม่ได้ใน สอง หรือ สาม ยกแรก ปลายปลายจะเป็นเรื่องของกัปตันทันที เพราะกัปตันเป็นมวยหัวใจสู้ บู๊ได้ ห้า ยกไม่หมด แรงปลายดีมาก แต่ปัญหาก็คือ เพชรนิพนธ์เอง ก็รู้จุดนี้ดี เขาต้องออกมาเร่งเกมสุดชีวิต ไล่ต่อยหมัดฟันศอก เพื่อเผด็จศึกให้ได้เร็วที่สุดแน่ๆเป็นมวยที่ดูแล้วต้องลุ้นกันทุกวินาทีเลยนะครับ ถ้าให้พี่ยอดฟันธง คิดว่าหนังจะจบแบบไหนครับ ด้วยฟอร์มที่กำลังร้อนแรง อาวุธที่หนักหน่วงหวังผลได้ และความได้เปรียบแทบทุกอย่าง ผมยังให้น้ำหนักไปที่เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินนะครับ โอกาสที่เขาจะเดินบทแล้วปิดเกมได้สำเร็จในช่วงยกที่สองตามสถิติของเขามีสูงมากจริง ๆ ครับ มาถึงรองคู่เอกครับ เป็นมวยฟอร์มสดชนสดที่น่าดูมาก ฝ่ายแดง จอร์ดผ้าเบรกคอมแพคมวยลูกครึ่งไทยอังกฤษรุ่นพี่วัย ยี่สิบ ปี ที่มีประสบการณ์โชกโชน เจ็ดสิบแปดสิบ ครั้ง เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่ง เดินบทไม่หยุด จะพบกับฝ่ายน้ำเงิน เพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง ดาวรุ่งอันตรายวัย สิบแปด ปี ที่ชกมาประมาณ สี่สิบ ครั้งครับ มวยกระดูกแข็ง ประสบการณ์สูง เจอมวยดาวรุ่งฝีมือจัดจ้าน แล้วทองมวยใครเป็นต่อครับ ถ้าว่ากันแค่เรื่องฝีมือและทางมวยในช่วงต้นๆนะ เพชรก้องฟ้าที่เป็นมวยซ้ายจะดูได้เปรียบและอันตรายมาก จอร์ดเป็นมวยขวา สไตล์เดินเข้าหา ก็จะเปิดช่องให้เพชรก้องฟ้าได้ดักเตะซ้ายหนักๆ สลับกับฟันศอกซ้ายคมๆ ต้องบอกเลยว่า สาม ยกแรก คือช่วงที่จอร์ดต้องระวังตัวเป็นพิเศษ มีโอกาสโดนอาวุธหนักๆถึงแตกหรือร่วงได้เลยครับ อ้าว แบบนี้ฝ่ายแดงน่าเป็นห่วงสิครับ แล้วจุดแข็งของจอร์ดที่จะเอาชนะคืออะไรครับ จุดแข็งของจอร์ดคือความแข็งแกร่งของร่างกาย หัวใจ และกระดูกมวยที่เหนือกว่า รวมถึงการทำมวยของค่ายใหญ่อย่างพรัญชัยด้วย และมีข้อมูลที่น่าสนใจมากที่แฟนมวยอาจจะยังไม่รู้ คือทั้งคู่เคยเจอกับคู่ชกคนเดียวกันอย่าง แสนฤทธิ์มาแล้ว ผลปรากฏว่าจอร์ดชนะน็อกแสนฤทธิ์มาได้ แต่เพชรก้องฟ้ากลับเป็นฝ่ายแพ้คะแนนให้กับแสนฤทธิ์ครับ โอ้โห ข้อมูลเทียบฟอร์มกับคู่ชกคนเดียวกันแบบนี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดเลยนะครับ ใช่เลยเยอะ มันบอกเราว่า แม้ต้นต้นเพชรก้องฟ้าจะอันตราย แต่พอเจอมวยที่แข็งแกร่งและบทหนักๆ เขามักจะมียุบให้เห็น หรือที่แฟนมวยเรียกว่าปอดเล็ก การยืนระยะยังเป็นคำถามอยู่ ดังนั้นเกมนี้ชัดเจนครับ ต้นต้นเพชรก้องฟ้าอาจจะออกอาวุธได้สวยงาม แต่พอจอร์ดติดเครื่องเดินบทเข่าในหนักๆในยก สี่ห้า ผมเชื่อว่าความแข็งแกร่งและประสบการณ์ที่เหนือกว่าของจอร์ดผ้าเบรกคอมแพคจะทำให้เขาบดเอาชนะคะแนนไปได้อย่างสนุกครับ
และแล้วก็มาถึงคู่เอกของรายการครับ คู่ที่ทุกคนรอคอย การล้างตาที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ฝ่ายแดง เด่นศิษย์นายกทวีปตะพม ที่ฟอร์มกำลังสดสุดๆ ชนะรวดมา ห้า ไฟต์ติด ขอล้างแค้นคู่ปรับเก่าอย่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับ
แค้นที่ว่านี่คือแค้นฝังหุ่นเลยนะครับน้องเล็ก ครั้งที่แล้วที่เจอกัน เด่นโดนศอกแพ้น็อกแบบเจ็บหนัก ดังจมูกหักตรงนอนเปลลงจากเวทีเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ เป็นภาพที่แฟนมวยยังจำกันได้ดี แต่ไฟต์นี้บริบทมันเปลี่ยนไปเยอะมาก มีตัวแปรสำคัญอย่างยิ่งคือเรื่องน้ำหนักครับ ครั้งนี้ต่อยกันที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ ซึ่งเป็นพิกัดเก่ง เป็นน้ำหนักทำกินของเด่นเลย สามไฟต์หลังก็ต่อยเวทนี้ตลอด ร่างกายชินสุดๆ
ในขณะที่เพชรสังวานหายไปต่อยกลางคืนเป็นปี ต่อยในเวทใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์มาตลอด ไฟต์นี้ต้องบีบน้ำหนักลงมา สามถึงสี่ ปอนด์ แต่พี่ยอดคิดว่าการลดน้ำหนักเยอะขนาดนี้ จะทำให้พลังหมัดพลังศอกของเขาลดลงไปไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับพี่ยอด โดยธรรมชาติแล้วมันต้องลดลงบ้างเลยครับ แต่ผมเชื่อว่าความคมมันยังอยู่ ศอกของเพชรสังวานมันเป็นเรื่องของจังหวะและพรสวรรค์ แต่สิ่งที่น่าจะหายไปคือการยืนระยะและความทนทานมากกว่า
นั่นหมายความว่าถ้าเพชรสังวานปิดเกมเร็วไม่ได้ ปลายปลายๆก็มีโอกาสโดนเด่นที่สดกว่าบดจนยุบได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องนั่นคือแผนของฝั่งเด่นแน่นอน แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด และเป็นปัญหาเดิมของเด่นก็คือ สไตล์การชกมันแพ้ทางกัน เด่นเป็นมวยเข่าพันดุ ต้องเดินถึงตัวเพื่อปล้ำตีเข่า แต่มวยเข่ามักจะแพ้ทางมวยศอก พอเด่นเดินเข้าไปก็เท่ากับเปิดระยะให้เพชรสังวานได้งัดศอก สับศอกสวนออกมา ซึ่งมันคืออาวุธที่เคยน็อกเด่นมาแล้วยังเจ็บปวด
แล้วเรื่องสภาพจิตใจล่ะครับน้องเล็ก การที่เคยโดนน็อกหนักๆมา มันจะมีผลต่อการชกของเด่นไหม
มีผลแน่นอนครับ ในใจของเด่นเองก็ต้องมีแยงแยงๆบ้างแหละ พอจะเดินเข้าไปบดเข่าในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ ภาพเก่าๆ มันต้องแวบเข้ามาในหัวบ้างทำให้การออกอาวุธอาจจะไม่สุดเหมือนตอนเจอกับมวยทรงอื่น คู่นี้จึงเป็นมวยที่วัดใจแฟนมวยสุดๆ เลยครับ
แล้วใจพี่ยอดล่ะครับ เอนไปทางไหนมากกว่ากัน ระหว่างความสดในเวทถนัดของเด่น กับทางมวยที่ข่มกันอยู่ของเพชรสังวาน
เป็นคู่ที่วิเคราะห์ยากที่สุดของสัปดาห์นี้เลยครับพี่ยอด แต่ด้วยเหตุผลเรื่องสไตล์การชกที่มันแพ้ทางกันอย่างชัดเจน ผมขอวัดใจไปที่มวยรองอีกครั้ง ผมมองว่าเพชรสังวานสอสมานกาเมน แม้จะเสียเปรียบเรื่องน้ำหนัก แต่ลูกมั่ว ลูกตื้อ และความอันตรายของศอกจะสร้างปัญหาให้เด่นได้ตลอดการชก และมีโอกาสที่จะใช้ความเก่งเรื่องทางมวย ย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครบถ้วนทั้ง สี่ คู่แล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นการวิเคราะห์ที่เข้มข้นมากๆ เดี๋ยวผมสรุปให้แฟนหมัดมวยฟังอีกครั้งนะครับ
ได้เลยครับน้องเล็ก
จากการวิเคราะห์คู่แรก ผมให้ไปที่ทีมผ้าเบรกคอมแพคครับ เพราะได้เปรียบทั้งรูปร่าง น้ำหนักและความคุ้นเคยกับเวทีครับ
ส่วนคู่ที่ สอง ผมมองว่าเพชรนิพนธ์ปอมงคลอิน เป็นมวยเกมต้นที่น่ากลัว มีโอกาสสูงที่จะปิดเกมด้วยการน็อกกัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ได้ในยกที่ สอง ครับ
และคู่ที่ สาม หรือรองคู่เอก ผมให้ไปที่จอร์ดผ้าเบรกคอมแพคครับ ที่จะใช้ความแข็งแกร่งและประสบการณ์ที่เหนือกว่าบทเอาชนะคะแนนไปได้ครับ
ส่วนคู่เอกที่ทุกคนรอคอย ผมขอวัดใจไปที่มวยรองอย่างเพชรสังวานสอสมานกาเมนส์ที่ทางมวยยังข่มกันอยู่ และมีโอกาสที่จะใช้ลูกศอกย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับพี่ยอด นี่เป็นการวิเคราะห์จากข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถึงวันชกจริง แฟนมวยก็ต้องดูสภาพแวดล้อมและสถานการณ์หน้างานประกอบอีกที ครับผมและอย่าลืมนะครับว่ามวยแพ้ได้ชนะได้ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเล็กก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องมองมุมมวยของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ